เดินหน้าไปร้องขอความเป็นธรรมตามสถานที่ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นที่คสช.ล่าสุดไปที่กระทรวงยุติธรรมอยากจะให้กรมสอบสวนคดีพิเศษรับเรื่องหวย30ล้านไว้เป็นคดีพิเศษตอนแรกนัดทีมผู้สื่อข่าวไว้ตอนบ่ายโมงตรงนะจ๊ะแต่ปรากฏว่าเหมือนจะขอเลื่อนไม่มาแล้วผู้สื่อข่าวก็เช็คแล้วเช็คอ้าวพี่นัดแล้วไม่มาหมายความว่ายังไงพี่กลัวจะโดนอุ้มหรือเปล่าถึงไม่มา
ค่ะ ค่ะ
สุดท้ายบ่าย 3:30ที่ผ่านมา นายแผนปรากฏตัวมาแล้วมาพร้อมกับเจ๊ฟ้ามายื่นหนังสือถึงกระทรวงยุติธรรมขอให้รับคดีหวย30ล้านเป็นคดีพิเศษโดยนายแผนเนี่ยปฏิเสธที่ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะ
ที่ให้ DSI ทำเพราะไม่เป็นการที่เรามายื่นแบบนี้เนี่ยค่ะ มีใครอยู่เบื้องหลังอะไรยังไงไหมคะ ไม่มีการวางแผนไม่มี
คุณแผนไปด้วย ได้มีการร้องเรียนเพิ่มเติมเป็นชื่อของคุณฟ้าด้วยไหมครับ
ให้ข่าวแล้วพี่ลืมเนี่ยกลับก่อนนะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ให้ข่าวแล้วบอกว่ารู้จักเฉยๆนี่รูปพี่
เนี่ยฮะทั้งคู่ทั้งแผนแล้วก็เจ๊ฟ้าผู้สื่อข่าวเขาพยายามจะถามแต่ก็เดินเลี่ยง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 นะ
ใช่ค่ะ
ไม่พูดอ่ะ
โดยเฉพาะประเด็นที่นักข่าวถามไปเนี่ยนะคะว่า มีใครอยู่เบื้องหลังคอยแนะนำอะไรให้ไหม บอกว่าไม่มีนะแต่ถ้าไปถามอีกคนนึงเจ๊เกียวค่ะวันนี้ไปตั้งแผงขายล็อตเตอรี่ตามปกตินะคะในวันหวยออกแต่เจ๊เกียวบอกว่าคนที่อยู่เบื้องหลังแผนจริงๆก็คือมีคนเดียว
ครับ
คือเจนี่แหละ สนับสนุนให้เดินหน้าให้ไปร้องเรียนหน่วยงานเนี่ยเจ๊เกียวยอมรับว่ามีคนช่วยไม่ใช่แค่เจ๊เกียวคนเดียวนะมีหลายคนมีหมูมีพวกแต่ว่ามาจากเจ๊เกียวติดต่อเองทั้งหมดที่อยากเห็นความยุติธรรมอยากให้ความจริงประจักษ์ซึ่งมีหลายระดับนะคะทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ทั้งหมดที่ให้คำแนะนำก็ทำตามทั้งหมดค่ะ
เพราะจริงพยานเนี่ยไม่ได้ที่ว่าจะต้องมาตั้ง
ของทั้งครูปรีชาแล้วก็ของเจเจทั้งหลายเนี่ยเป็นคนละคนไหมครับหรือว่าคนเดียวกัน
คนละคนค่ะคนละคน
เจ๊เกียวหาเองใช่ไหมครับ
อันนี้ ของเจ๊เกียวก็ส่วนของเจ๊เกียว ของฝ่ายครูปรีชาก็ส่วนครูปรีชา คือคดีเนี้ยจริงๆแล้วพยานมีสิทธิ์ตั้งทนายของแต่ละคนมอบความไว้ใจแต่ละคนถ้ารู้จักใครอย่างนี้ก็แล้วแต่แต่ถ้าทางครูปรีชาตั้งให้ก็ได้ไม่เป็นไรเพราะจริงพยานเนี่ยไม่ได้ที่ว่าจะต้องมาตั้ง ทนายเอง
เพราะคนต้นเรื่องต้องดูแล
ค่ะแต่ใครจะตั้งก็ได้
แล้วตอนนี้ครูปรีชาเข้ามาช่วยเหลืออะไรยังไงบ้างแล้วครับตอนนี้เพราะเขาก็เป็นคนต้นเรื่องที่เราเป็นพยานให้
อย่างมีบางส่วนนิดหน่อยก็คือว่าที่ประกันตัวเจรัตนาไปวันนั้นก็คือไปพร้อมกันที่โดนนะแต่ว่าเรื่องอื่นเจ๊เกียวก็ยังไม่ทราบ เพราะว่ายังไม่เจอก็ได้แต่คุยก็คือ อันนี้มันไม่ใช่เรื่องแปลกสมมติว่าใครนั่นก็ดำเนินการไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีก็ได้
เจ๊เกียวออกมาเดินหน้าขนาดนี้ เกรงกลัวอะไรไหมครับเนี่ย
ไม่กลัว ไม่กลัว
พี่ชายเลย
แล้วงบประมาณเหรอเจ๊เกียว
อะไรนะคะ
งบประมาณเหรอต้องไป
อ๋องบประมาณน่ะ ตอนนี้ มันก็มีค่าใช้จ่ายการเดินทางกับการกินใช้คือเป็นด้านอาหารเท่านั้นเองไม่ได้มีอะไรมากนะคะ
แล้ว จากทนายด้วยอะไรพวกนี้
อ๋อเดี๋ยวทนายเดี๋ยวต้องใช้เพราะว่าเรื่องถึงศาลนี่มันต้องใช้อยู่แล้วแต่ตอนนี้ยัง ทางฝ่ายของเจ๊เกียวเนี่ย ยังไม่ได้ตั้งอะไรใครทุกคนมาเนี่ยมาช่วย นี่ พูดง่ายบางครั้งค่าข้าวเขาเลี้ยงเจ๊เกียว
เนี่ยฮะเจ๊เกียวบอกว่าเหตุผลที่ต้องเปิดหน้าชนถึงขนาดนี้เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเป็นพยานแต่พยานกลับกลายเป็นผู้ต้องหาเดือดร้อนกันหมดเลยก็พร้อมเปิดหน้าชนเต็มที่ไม่กังวลไม่เกรงกลัวอิทธิพลใดๆหากจะต้องมีการเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ก็ดีแต่ในมุมมองของเจ๊เกียวบอกว่าเป็นไปไม่ได้แล้วเพราะว่าคดีทั้งหมดเดินหน้าถึงชั้นศาลแล้วเจ้าหน้าที่ทำอย่างไรก็ขอให้เป็นไปตามขั้นตอนไม่อยากยุ่งตรงนี้แต่ขอให้ความเป็นธรรมกับฝ่ายของเจ๊เกียวด้วยซึ่งหลังจากนี้จะไปพูดคุยกับครูปรีชาคือที่ผ่านมาเนี่ยนัดแนะพูดคุยกันผ่านโทรศัพท์คือมันไม่เห็นหน้าเห็นตาหลังจากนี้จะมาจับเข่าคุยกันต่อสู้เรื่องคดีเลยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะนี่ก็เป็นในมุมของคนที่เป็นพยานให้ทางฝั่งครูปรีชาแผนเนี่ยเพิ่งมาเห็นหน้าเห็นตากันตอนหลังนะคะแต่ก็
ครับ
ถูกสอบปากคำไปเหมือนกันที่ทางหลวงที่กาญจนบุรีก่อนหน้านู้นเนี่ยแล้วก็ออกมาบอกนะคะว่ามีตำรวจ30คนเนี่ยมายืนกดดันต่างๆนานาแต่ห้องทางฝั่งตำรวจบอกห้องนั้นเป็นห้องเล็กเข้าไปไม่ได้หรอก30คนแผนก็มาแก้ต่างว่า เขาก็ทยอยกันเข้ามาทีละ 2-3 คนต่างๆนานาแต่ว่าสุดท้ายก็มาฟ้องกลับทางฝั่งตำรวจนะ
ครับ
ว่าเขาเป็นพยานอะทำไมจะมาต้องมาฟ้องเขาด้วยถ้าไปเทียบกับกุ้ง
ครับ
เจ๊กุ้งถูกกันให้เป็นพยาน เขาอาจจะมองมุมนี้ก็ได้ว่าทำไมเจ๊กุ้งถึงถูกกันให้เป็นพยานแล้วตัวเขาถึงถูกฟ้องถูกดำเนินคดี
ครับ ตอนแรกบอกว่าจะเป็นพยานแต่กลับต้องกลายเป็นผู้ต้องหา
ใช
แล้วก็อ่อกหมายเรียกให้ไปรับทราบข้อกล่าวหาแจ้งความเท็จคือไปตั้งแต่15ก็คือเมื่อวานนี้แต่สุดท้ายแผนไม่ไปครับเพราะแผนไม่ไปตามหมายเรียกที่กองปราบปรามแต่เดินสายไปทุกที่ได้
ค่ะ
พลตำรวจตรีไมตรีฉิมเฉิดก็บอกนะครับว่า ในแผนเนี่ยไม่ได้มาที่กองปราบปรามนะแล้วก็ไม่ได้แจ้งเหตุผลในการขัดข้องที่จะเดินทางมาที่กองปราบปรามดังนั้นจะมีการออกหมายเรียกเป็นครั้งที่สองถ้าไม่มาตามหมายเรียกไม่แจ้งเหตุผลอันสมควรก็จะยื่นคำร้องต่อศาลออกหมายจับตามขั้นตอนต่อไปเพราะมีระเบียบข้อปฏิบัติกำหนดไว้ชัดเจนถ้าไม่มารอบสองเจอจับแน่ๆ
อาชญากรรมใช้คำว่าครับ
อย่างนี้นายแผนถือว่าถูกเป็นหมายเรียกครั้งที่สองหรือยังคะเพราะว่าหมายเรียกครั้งแรกไปที่บ้านแล้ว
ก็หมายเรียกครั้งแรกเรียกไปแล้วเขาไม่ได้มาหรือก็ไม่ได้แจ้งเหตุขัดข้องเราก็จะออกหมายเรียกครั้งที่สองครับ
ตอนนี้หมายเรียกเนี่ยฮะเราระบุเส้นตายไหมครับว่าจะต้องมารายงานตัวหรือมาตามหมายเรียกในวันที่เท่าไหร่
ในหมายเรียกเรากำหนดวันเวลาสถานที่อยู่แล้วครับว่าต้องมาพบเมื่อไหร่เวลาอะไรสถานที่ไหนครับ
เรากำหนดไว้ว่าเป็นในวันที่เท่าไหร่ฮะตามหมายเรียกฉบับล่าสุดเนี่ย
เดี๋ยวผมถามหัวหน้าพนักงานสอบสวนคดีนี้ก่อนนะครับว่าจะครั้งที่สองจะให้มาพบที่ไหนเมื่อไหร่นะครับ
อย่างนี้ถ้าเกิดเขาอ้างว่าเขาไม่ได้รับหมายเรียกหรือว่าไม่ทราบว่ามีหมายเรียกอย่างนี้จะอ้างได้ไหมฮะ
คือกฎหมายเขากำหนดไว้ชัดเจนนะกรณีไปแล้วไม่เจอเนี่ยต้องทำอะไร1 2 3ซึ่งเราก็ดำเนินการตามที่กฎหมายกำหนดทุกประการ นะครับ
ผู้การมีอะไรจะฝากถึงนายแผนไหมครับเผื่อในแผนดูข่าวอยู่อยากจะฝากอะไรถึงไหม
คงไม่ฝากหรอกครับเขาโตระดับนี้แล้วเนี่ยนะครับ โตระดับนี้ก็ไม่รู้จะฝากอะไรเพียงแต่อยากบอกว่าทำอะไรเนี่ย ทุกสิ่งนะครับมันรู้อยู่กับใจตัวเอง นะครับก็ทุกอย่างที่เขาทำมันเป็นสิทธิ์ของเขาที่จะทำได้นะครับ
ค่ะแล้วก็ยังได้พูดถึงกรณีที่นายแผนเนี่ยไปยื่นเรื่องต่อผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางและผู้บังคับการกองปราบเนี่ยว่าปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบ ก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ของนายแผนนะคะทั้งนี้ก็ยืนยันว่าการเข้าไปทำงานภายใต้กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางในการบูรณาการกำลังทุกกำลังนั้นทุกคนทำทุกอย่างตามกรอบระเบียบของกฎหมายทุกประการคดีนี้เนี่ยสังคมให้ความสนใจจะทำอะไรสังคมก็ต้องมองอยู่แล้วต้องยึดตามกรอบตามระเบียบทุกอย่างไม่มีการเล่นนอกเกมแล้วก็ไม่หวั่นไหวด้วยนะเพราะว่าทำทุกอย่างถูกต้องอยู่แล้วแล้วก็ไม่มีผลกระทบกับการทำงานและย้ำว่ากองปราบเนี่ยไม่ได้เป็นศัตรูกับใครนะคะยังคงทำงานตามระเบียบปกติค่ะ
ครับท่านไมตรีก็บอกว่ากองปราบปรามไม่ได้เป็นศัตรูหรือคู่กรณีกับใครแต่ที่เข้ามาตรวจสอบหรือว่าสอบสวนคดีหวย30ล้านบาทเนี่ยเป็นการทำงานตามระเบียบปกติใครจะอยู่เบื้องหลังนายแผนหรือไม่อยู่ระหว่างการตรวจสอบเรื่องนี้ด้วยนะ
ค่ะ
เนี่ยฮะส่วนฝากฝั่งหมวดจรูญครับผู้สื่อข่าวก็เดินทางไปที่บ้านพักกาญจนบุรีพอผู้สื่อข่าวขับรถไปถึงป้อมก่อนจะเข้าไปในหมู่บ้านเนี่ยก็เจอเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยประจำหมู่บ้านก็มาแจ้งบอกกับผู้สื่อข่าวบอกว่าหมวดจรูญฝากบอกน้องๆสื่อมวลชนหน่อยช่วงนี้ไม่อยู่บ้านเพราะว่าขับรถออกไปพร้อมกับครอบครัวตั้งแต่ตอนเช้า แล้วเจ้าหน้าที่รปภ.เนี่ยก็นำจดหมายเขียนด้วยลายมือของหมวดจรูญเนี่ยมาให้ผู้สื่อข่าวดูก็เขียนแบบนี้ครับลงวันศุกร์ติดธุระ ไม่สะดวกที่ไม่ให้สัมภาษณ์เนี่ยฮะเอาใส่กระดาษ A4 ปริ้นมาติดที่หน้าประตูเลย
ค่ะ
เนี่ยฮะ
นี่วันศุกร์ถึงวันจันทร์ไม่ว่างนะติดธุระไม่สะดวกให้สัมภาษณ์นะคะเดี๋ยวไปรออีกทีวันที่20
เนี่ยฮะ วันที่ 20ไม่รู้ว่าหมวดจรูญจะพูดอะไรไหม นะครับ
เอามาดูทางฝั่งของทนายตั้มบ้างนะคะ
ครับ
มีกระแสมาเยอะเหลือเกินหลังจากที่นายแผนเนี่ยไป แจ้งความนะคะไปร้องที่สภาทนายความว่าขอให้ตรวจสอบมารยาทในการแต่งกายในวิชาชีพทนายความของทนายตั้มสักหน่อยไปที่ไหนก็เห็นใส่เสื้อยืดทุกครั้งแบบนี้ทนายตั้มก็เลยมาโพสต์
ครับ
Facebook บอกนะคะว่าที่เงียบเนี่ยไม่ได้หมดแรงกำลังตามอ่านทุกกำลังใจที่ส่งมาให้นะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็กำลังใจทั้งหมดก็คือแรงผลักดันที่ทำให้รู้ว่าล้มไม่ได้เด็ดขาดคนไทยเนี่ยรักความเป็นธรรม พร้อมที่จะสร้างมาตรฐานที่ดีให้กับกฎหมายให้ได้ตอนนี้นายแผนซึ่งเป็นตัวตายตัวแทนของทุกคนหรือไม่เนี่ยตัวทนายตั้มเองก็ไม่รู้นะแต่นายแผนได้ออกมาดับเครื่องชนโดยการยื่นฟ้องพลตำรวจโทธิติราชหนองหานพิทักษ์พลตำรวจตรีไมตรีฉิมเฉิดทุกอย่างที่ยื่นถ้าสิ่งไหนที่ท่านธิติราชและท่านไมตรีไม่ได้ทำ ก็อาจจะย้ำไปทางนายแผนนะว่าคุณเองก็ต้องรับผลที่ตามมาให้ไหวแล้วกันอย่าไปสนใจทนายมาเฟียมองว่าไม่ต่างอะไรกับขยะซึ่งท่านธิติราชบอกว่าอย่าตกใจสมกับเป็นผู้ใหญ่นิ่งจริงๆแต่ตรงกันข้ามคนที่กล่าวหาท่านกับคนที่อยู่เบื้องหลังน่าจะคิดหนักแล้วว่าทำอะไรลงไปจริงๆไม่อยากให้ทุกคนมองว่า
ครับ
สภาทนายความนะคะจริงๆแล้วคนที่ทำให้องค์กรเสื่อมเสียมีแค่คนเดียวผู้ใหญ่หลายท่านในสภาทนายความก็ไม่เห็นด้วยกับคนคนนั้นแม้แต่นายกสภาทนายความยังไม่รู้เรื่องด้วยเลยฉะนั้นขอว่าอย่าว่าองค์กรแต่คงต้องฝากถึงนายกสภาทนายความพิจารณาถึงความเหมาะสมของคนที่ไม่มีวุฒิภาวะแต่ปฏิบัติหน้าที่ในฝ่ายบริหารทำให้สภาทนายความเสื่อมเสียชื่อเสียงแล้วก็คนด่าทั้งประเทศทั้งที่องค์กรทำสิ่งที่ดีมีประโยชน์ให้กับประชาชนมาโดยตลอดหมายถึงคนที่มานั่งแถลงเมื่อวานหรือเปล่า
ครับเพราะว่าแผนเนี่ยไปยื่นที่สภาทนายความแล้วก็อุปนายกก็เป็นคนมารับเรื่องไว้บอกว่าเดี๋ยวจะไปตรวจสอบกรณีที่ใส่เสื้อยืดสีขาวแล้วก็ใส่กางเกงยีนไปยืนที่หน้าศาลแต่ไม่ได้อยู่ในห้องพิจารณานะคือทนายษิทราก็บอกว่าไปไหนมาไหนก็แต่งตัวแบบนี้อยู่แล้วอ่ะคือทำมาแบบนี้หลายปีด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ ถึง ใช่ไม่ใช่แค่คดีหมวดจรูญนะ ชาวโซเชียลชาวเน็ตทั้งหลายถึงกับประกาศว่าจะขอซื้อเสื้อทนายตั้มเลยอะ
ครับ
ราคาเท่าไหร่เดี๋ยวซื้อใส่เป็นเพื่อนกัน
เข้าไปสอบถามราคาได้ใน Facebook ของทนายตั้ม
ใช่
บอกไซส์ด้วยนะฮะก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทุกคนก็อยู่ระหว่างกันดูนะแล้วก็ให้ความสนใจว่า เรื่องหวยเนี่ยมันจะไปจบยังไงกลายเป็นว่าประเด็นเนี่ยมันแตกไปหลากหลายประเด็นเลยทั้งเรื่องมีพยานใหม่กลายเป็นว่ามาเรื่องของการแต่งกายของทนายความออกทีวีบ่อยไปเป็นการไปเพิ่มราคาเอาเงินเข้ากระเป๋าตัวเองทนายความคนอื่นๆไม่มีเงิน
ค่ะ ก็ทำหมายถึงว่าไม่มีเรื่องที่จะไปออกทีวีได้ก็ทำไม่ได้เหมือนอิจฉาเลยเนาะ
ใช่ฮะ <laughs> เอ้าคดีเรื่องหวยยังไม่จบแต่ว่าฝากเตือนพ่อค้าแม่ค้าที่ขายล็อตเตอรี่นะถ้า
ค่ะ